สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ในคลิปนี้ Life-club จะมาแบ่งปันเรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจ และความเข้าใจในการพัฒนานิสัย สร้างนิสัยรักการพัฒนาตัวเองให้เติบโตในทุกๆวัน ด้วยนิสัยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นิสัยสำคัญอย่างไร เคยสงสัยกันไหมคะว่า ทำไมเราถึงต้องทำพฤติกรรมซ้ำๆจนเคยชินคำตอบก็คือนิสัยนั่นเองค่ะ เมื่อจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราจะส่งผลกระทบต่อร่างกายค่ะ และสิ่งที่เป็นตัวควบคุมจิตใจอีกทีนึงสิ่งนั้นก็คือนิสัยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ นิสัยจึงเป็นปัจจัยหลักนะคะ ที่กำหนดการใช้ชีวิตของเราว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว จะสุขหรือทุกข์ ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยค่ะเพราะนิสัยเป็นตัวกำหนดแนวทาง การคิด การพูด การกระทำของเรา เรียกได้ว่า นิสัยเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ ความเข้าใจ และการพัฒนาตนเอง เพราะนิสัยได้รับการฝึกฝนแล้ว จะเป็นสิ่งที่เป็นตัวหนุนนำจุดแข็งของเรา ให้แข็งแกร่งและโดดเด่นมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ มีคนสองคนที่มีนิสัยแตกต่างกัน คนที่หนึ่งมีความสามารถรอบด้าน แต่ว่ามีนิสัยชอบเอาเปรียบ พูดจาทำร้ายน้ำใจคนอื่น ถือตนเองเป็นใหญ่ ไม่ฟังใคร ส่วนคนที่สอง ไม่ได้มีความสามารถที่โดดเด่นเป็นพิเศษ แต่มีนิสัยที่อ่อนน้อม ไม่ถือตัว รักการเรียนรู้ รักการพัฒนาตัวเอง ผู้ฟังคิดว่าใครมีโอกาสที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่ากันคะ ถ้าเราลองดูเผินๆแล้ว เราจะพบว่าน่าจะเป็นคนที่หนึ่งที่มีความสามารถรอบด้าน ใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงค่ะ คนที่สองมีโอกาสเติบโตในทุกวัน และประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่า เพราะเราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า คนที่เขามีความพยายามในการพัฒนาตัวเอง สามารถที่จะเรียนรู้และต่อยอดจุดแข็งของตัวเอง ให้เติบโตได้ในทุกวันถึงแม้ว่าคนที่ไม่ได้เก่งอะไร แต่ถ้ามีนิสัยรักการพัฒนาตัวเอง มีวินัย ฝึกฝน ก็สามารถที่จะสร้างความชำนาญในเรื่องนั้นได้ หรือสร้างจุดแข็งได้ภายหลังค่ะ นิสัยที่ดีนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราทำงานเข้าสังคมร่วมกับผู้อื่นได้ง่าย สำหรับคนที่ไม่รู้นิสัยที่ไม่ดีของตนเอง หรือบางทีรู้แล้วแต่ไม่ยอมแก้ไข ไม่ยอมปรับปรุงคือคนที่กำลังทำลายคุณค่าในตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ในทางกลับกันสำหรับผู้ที่ยอมรับในข้อบกพร่องของตนเอง แล้วพยายามที่จะปรับปรุงพร้อมที่จะเรียนรู้ คือคนที่กำลังเสริมสร้างคุณค่าสร้างจุดแข็งของตนเองให้โดดเด่นและเติบโตในทุกๆวันค่ะ คนเราค่ะไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ เราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องของตนเอง เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราฝึกฝนนิสัยจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยเราอาจจะเริ่มต้นฝึกจากนิสัยเล็กๆนะคะ ที่เราทำเป็นประจำ ให้เกิดเป็นความเคยชิน ให้เกิดเป็นวินัยเพื่อการชนะใจตัวเอง เราอาจจะเริ่มจากกิจวัตรประจำวันของเรา โดยให้เราค่ะ เขียนวันเดือนปีไว้ที่หัวกระดาษ แล้วก็นึกหนึ่งรายการ หรืออะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะที่เราอยากทำ เช่น พับผ้าห่มหลังตื่นนอนทันที หรือจะยิ้มให้ตัวเองในกระจก ซึ่งวินัยค่ะมันจะสั่งสมขึ้นได้เมื่อเราเริ่มลงมือทำจากสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ได้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ค่ะ พอเราทำได้สักพัก เราจะรู้สึกว่ามันกลายเป็นนิสัยที่เราชอบ ทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จ อีกหน่อยค่ะ เราก็จะเริ่มรับตัวเองไม่ได้ ถ้ามีอะไรมาคั่งค้างนะคะ เราก็จะต้องทำให้มันสำเร็จทันทีนะคะ ซึ่งวิธีนี้ค่ะ เราสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในการแก้นิสัยที่เราอยากจะเลิกก็ยังได้เลยค่ะ โดยการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากการที่เราตั้งใจทำแค่วันละข้อ เป็นการทำทุกข้อที่เคยเขียนไว้ในทุกๆวัน ซึ่งตัวแอดเองนะคะ แอดเคยทำติดกัน ยี่สิบเอ็ด วัน ตามที่หนังสือหลายๆเล่มเคยแนะนำไว้นะคะ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยแอดได้จริงๆค่ะ ตอนนั้นที่ทำได้ครั้งแรก ความรู้สึกนั้นยังจำได้เลยค่ะว่ารู้สึกเยี่ยมมากๆเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำทุกๆวัน เราต้องทำสิ่งนี้ตลอดเวลานะคะ ในทุกๆวันเลยเมื่อเราเริ่มฝึกวินัยรายวันได้จนชินค่ะ เราก็จะเริ่มมีวินัย แล้วก็อยากจะพัฒนาต่อในทุกวันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่านิสัยเราสามารถสร้างได้ง่ายๆ โดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆในชีวิตประจำวันของเรา ให้เกิดความเคยชิน เราก็จะสามารถที่จะเรียนรู้พัฒนาตนเอง เปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้นได้ค่ะ วินัยของการพัฒนาตนเองนะคะ เป็นสิ่งที่แยกระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลวและวันนี้คุณเป็นคนที่ลงมือทำเพื่อความสำเร็จของคุณ ในการพัฒนาตัวเองให้เติบโตในทุกวันแล้วหรือยังคะ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบแนวทางการพัฒนาตัวเอง กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจให้กัน ก็คอมเมนต์มาได้ในใต้โพสต์นี้ค่ะเดี๋ยวแอดจะไปอ่านและตอบเมนต์ทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง Life-club สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ